อ่านะครับนั่นเลยผ้ามามาคั่วปลาตองกายครับ เอาซ่อนขูด บางคนถามว่าปลาตองเฮ็ด หยังกินได้แน่ มีสมีหลายเมนูครับบางคนก็ เอาไปเอาไปทอดมื้อไง
ทอดมัน
เออทอดมันเอาไปลาบ ลาบปลาตอง
เฮ็ดลาบ
ลาบเหนียว
เฮ็ดลูกชิ้น
เฮ็ดลูกชิ้นปลาตองกาย หลายอย่าง
เฮ็ดส้ม
ครับผมตัวนี้ไม่
ต้มน้ำ
เฮ็ดส้ม
ก็ได้
ส้มก็ได้ หลายอย่างวัตถุดิบหลายอย่างปลาตองกาย ตัวนี้สิเมนูตัวนี้ก็สิเป็น ว่าหั่นหนึ่งว่าซั่น บางคนก็ว่าหนึ่งแบบใดไปเว้าเว้าบ้าเว้าหยังไปเนาะ ผมถือถือขี่รถผ่านลงทงมาก็จะว่าเป็นบ้าเป็นหนึ่งเป็นบ้าบ่เคยกินว่าซั่น หนึ่งปลาตองก็กลางหลายแต่ว่าซั่น นี่ครับตัวนี้หนึ่งปลาตองก็
แม่น่ะมึงว่าหัน
ฮะ
แม่น่ะมันว่าหัน
บ่หั่นนะเว้ย
อืม
ตัวนี้ก็สิ
ก็คือว่าแม่มึงว่าป้านั่นน่ะ
ไปยังไง
ป้าบักหวานนั่นโอ้ป้า
อืม
ป้าโป้งนั่น
ครับ
มันเมามันหยังมาแต่น้ำไม้ไปว่าแม่มึงว่า
เพิ่นเฮ็ดเองกินเองได้บ่ครับ
อืม
เฮ็ดซี้น
อืม
ตัวละโลตัวละห้าขีดหกขีด
แสะ ตากแดด ใส่พุงหัวว่าเอา
อืมเพิ่นเฮ็ดจั่งใดกินบัดนี้
ใส่พุงเอาทิ่ม หมักเฮ็ดซี้นแสะ
อืม ก็แซ่บของเพิ่นอยู่
อืม
จักแล้วกูบ่ได้กิน
เอ้า บ่เปิดน้ำใส่บ่เอื้อย
จักแล้วบ่ฮู้นำมึงแล้ว
เอ้า
หั่นแล้วก็จังล่าง
แล้วแล้ว
เอ้า สองข้างเลยนะ
ทางเดียว
อืม
เฮ็ดเป็นฝานเป็นฝานน่ะก็หั่น บอกว่า
ครับ เกล็ดมันจะหลายเนี่ยตอนนี้ประมาณสองโลกว่านะครับเนี่ย วิธีอัน คั่วปลาตอง
ทาง
ลอกเกล็ดแล้วก็หั่นบังบังหน่อยๆครับมันจึงปาดกลางมันนำกลางมันละเอียดตัวนี้ม้วนปลามัน
มันบ่มีเกล็ดดอกเกล็ดน้อยๆ
เอา
น้ำดอก
เกล็ดแล้ว
เกล็ดน้อยๆครับตัวนี้
มึงว่าเห็นบ่ผลงานบ่บักกูนี่
อิหยัง
มึงหอบเพื่อนแต่ หวดกูใหม่เบิดนี่
อิหยัง หวดไหม
เออ
เออเจ้ากะสารที่อยู่ซื่อน่ะ
อืม
สารบ่เป็น
บ่เปลี่ยนกะหัด
สารก็บ่เป็น
นั่งคานั่งคานั่งคาเอ่อไม่เฒ่าถาม สารหวดเป็นบ่จังซี่เด้ว่าเปลี่ยนโลดมันจังไง
อืม จักตอกเป็นบ่ติ
เออจักตอกเป็นบ่นั่งคาแม่เฒ่าถาม
อืม
หัดไว้ตัว
เขาก็ว่าตัวเนาะ
ผู้เฒ่าผู้แก่
เออ
ง่ายหากิน
สานปักเปียกเป็นบ่
อืม
สานตุ่มเป็นบ่ต้องทายไม่เฒ่าถาม
หา หาได้
เอองานได้เมีย
หาได้เอียน
ได้เอียนได้หยัง จะบ่ยาก
ไปหยอดน้ำเต้าหรอบ่
หืม
บักจาน บ่เคยเห็นเต่าจักเทียว่าซั่น เลยไปเอาน้ำพ่อเอาว่าซั่น
มีด้านกอมเดียว
เอาว่าไดก็เอาอันน้ำใส่มือไปหยอดใส่ปากเต่า หยอดน้ำเต่ากูขึ้นกูขึ้นเมียก็ว่ามันงูตายเนาะ บักจานว่าซั่นบ่
อืม นิทานกอมก็มี
เต่าคนละโตว่าซั่นบ่ เอาแล้ว
ประกาศยังวะเนี่ย อืมครับ ง่ายๆเลยนะ กับประมาณนี้แหละครับกับบ่ยาก ไป ศึกษากันเอาเองครับ บอกไรกะมันจะใบวิชา หาเดทเอา น่าเลยนะ
อืม
อืม ครับผมสวัสดีครับ
เขียน น้อยๆ